ผมไม่รู้ว่าทุกคนเคยเจอปัญหานี้กันหรือเปล่านะครับ แต่สมัยก่อนเวลาที่ผมหัดตีกลองใหม่ๆ แล้วผมเห็นลูกส่งที่มันดูซับซ้อนมากๆใน YouTube เนี่ย ผมมักจะคิดกับตัวเองเสมอเลยว่ามันตีไปได้ยังไงวะ ผมไม่เข้าใจเลยว่าสิ่งที่เขากำลังทำเนี่ยมันคืออะไร จนกระทั่งผมมารู้จักกับสิ่งนี้ครับ
Rudiment. Rudiments.
Rudiment.
Rudiment.
แล้ว Rudiment มันคืออะไร ทำไมมือกลองหลายๆคนถึงพูดถึงสิ่งนี้ Rudiment แปลตรงตัวว่า พื้นฐาน หรือว่า the first principle of ถ้าเปรียบเทียบการตีกลองเป็นภาษา Rudiment มันก็เหมือนกับตัวอักษรที่เราสามารถนำมาใช้ประกอบเป็นคำศัพท์ หรือถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องดนตรีอื่นอย่างเปียโนหรือว่ากีตาร์เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับคอร์ดหรือว่าสเกล ซึ่งจริงๆแล้ว Rudiment เนี่ยมันมีมาจากวงโยธวาทิตของทหารในฝั่งยุโรปของสมัยก่อนนะครับเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว ทีนี้หลายคนอาจจะมีคำถามว่าถ้าเกิดว่าเราอยากตีกลองชุดให้เก่งเนี่ยเราจำเป็นต้องฝึก Rudiment ไหมคำตอบก็คือใช่และก็ไม่นะครับลองยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนกับการพูดภาษานะครับ การที่ถ้าเราอยากพูดภาษาไทยเป็นเนี่ย เราจำเป็นต้องรู้กอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยไหม คำตอบก็คือไม่นะครับ เพราะว่าในตอนที่เรายังเป็นเด็กเนี่ย เราก็ฝึกการพูดจากการที่เราได้ยินเสียงต่างๆมา แล้วเราก็จำเสียงนั้นออกมา เสียงที่พ่อแม่อาจจะพูดกับเรานะครับ แล้วเราก็จำมาจนเราเอาออกมาพูด พูดไม่รู้เรื่องว่ะแต่ถ้าในอนาคตเราอยากที่จะเขียนหนังสือเป็นมีงานทำหรือว่าอ่านหนังสือออกเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ตัวอักษรเหล่านั้นนะครับและที่สำคัญมันจะทำให้เราสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้เร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้น Rudiment ก็เหมือนกันนะครับการที่ถ้าเราตี Rudiment เป็นเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถแกะเพลงหรือว่าแกะลูกส่งต่างๆที่เราได้ยินมาได้ง่ายขึ้นเยอะเลยกลับกันถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จัก Rudiment เลยเนี่ยการที่เราฟังเสียงอะไรมาแล้วเราพยายามมาแกะเนี่ยมันอาจจะยากกว่าเราก็อาจจะไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้คล่องหรือเร็วเท่ากับการที่เรารู้ Rudiment นะครับแต่ปัญหาที่หลายๆคนเจอเนี่ยก็คือการที่เราฝึกอะไรหลายอย่างมากเกินไปในเวลาพร้อมๆกันนะครับทำให้เราไม่สามารถลงลึกกับอย่างใดอย่างหนึ่งได้มากพอซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราออกไปเล่นดนตรีจริงๆนะครับเราไม่ควรมานั่งคิดว่าเฮ้ยเราซ้อมอันนี้มาเราอยากเอานี้มาใช้ตรงนี้เราจะลุกส่งนี้เราจะคิดมาแบบนี้หรือว่าเราจะใช้ Rudiment อันไหนตรงไหนเนี่ยเราไม่ควรมานั่งคิดตอนที่เราตีนะครับเราควรปล่อยให้ร่างกาย relax แล้วก็ให้ดนตรีมันออกมาจากร่างกายเราเองนะครับแต่การที่เราจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยในจุดที่เราสามารถปล่อยให้มันออกมาเองได้เราต้องซ้อมสิ่งนั้นวนไปเรื่อยๆเป็นเวลานานมากๆนะครับจนร่างกายเรามันจำหรือว่าเกิด muscle memory ขึ้นมาและวิธีดูว่าเราสามารถตี rudiment ไหนได้จนคล่องแล้วเนี่ยแล้วเราค่อยย้ายไปที่ rudiment อื่นเนี่ยก็คือเราสามารถตีมันโดยที่เราไม่ต้องคิดก็คือเหมือนสมมติถ้าเราซ้อม paradiddle แรกๆเนี่ยเราอาจจะตีแล้วเฮ้ยเราต้องคิดว่าอันไหนมันคือขวาอันไหนมันคือซ้ายแต่เมื่อเราตีจนถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะสามารถตีได้โดยที่เราไม่ต้องคิดถึงมันเลยแล้วมันก็จะออกมาเองนะครับเมื่อเรารู้สึกว่ามันง่ายเมื่อไหร่เนี่ยก็คือคุณมาถูกทางแล้วแล้วก็เราสามารถย้ายไปที่สิ่งต่อไปได้หรือว่า rudiment อื่นที่เราอยากฝึกได้แต่มันก็มีบาง rudiment นะครับที่หลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจะสามารถเอามาใช้บนกลองชุดได้จริงๆเหรออย่างเช่น rudiment นี้นะครับ Rudiment ที่ทุกคนเพิ่งได้ยินไปเมื่อกี้นะครับ มีชื่อว่า Single Ratamacue นะครับ ซึ่งมันเป็น Rudiment ที่บอกเลยว่าตอนที่ผมฟังครั้งแรกเนี่ยผมคิดว่ามันจะเอามาใช้บนกลองชุดได้เหรอ แบบมันดูน่าจะใช้ไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าพอผมได้ฝึก Rudiment นี้ไปเรื่อยๆเนี่ยผมพบว่าเอ้ยเราอาจจะไม่ได้เอามันมาใช้ทั้งหมดแบบเป๊ะๆเลย แต่ว่าสิ่งที่เราได้จากการฝึกสิ่งนี้ก็คือการที่เราฝึกตี drag นะครับ ซึ่งการที่เราพอเราฝึกตี drag ได้แล้วเนี่ยมันจะไปโผล่ในการตีกลองของเราเองนะครับ เวลาที่สมมติว่าเราอยากส่งลูกส่งแบบในเพลงป๊อปหรือลูกส่งทั่วๆไปเนี่ย Rudiment เนี้ยมันก็เหมือนเป็นส่วนประกอบองค์ประกอบเล็กๆส่วนหนึ่งที่มันจะโผล่ขึ้นมาให้เราได้เห็นแล้วก็ให้เราใช้ได้ ถ้าเกิดว่าเราฝึกจนมันคล่องจนมันกลายเป็นแบบสิ่งหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเราไปแล้วนะครับ และถ้าใครที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มฝึก Rudiment นี้ยังไงนะครับ ผมแนะนำว่าให้เริ่มจากช้าๆก่อนนะครับ 60 BPM ไป 80 ไป 100 120 จนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าข้อสำคัญก็คือการที่เราจะเพิ่มความเร็วได้เนี่ย เราต้องรู้สึกสบายตัวก่อน สบายมือตอนที่เราตีณ tempo นั้นๆก่อนนะครับ ท้ายนี้กลับมาที่คำถามว่าเฮ้ยเราจำเป็นต้องฝึก Rudiment ไหมนะครับ ก็ผมคิดว่าถ้าเราอยากจะเป็นมือกลองที่ดี แล้วก็มือกลองที่เก่งขึ้นเนี่ย Rudiment เป็นสิ่งสำคัญที่สามารถช่วยให้ฝีมือเรายกขึ้นไปในอีกระดับหนึ่งได้เลย เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่เราฝึกอะไรก็ตาม เป้าหมายคือเราสามารถนำมันมาใช้จริงได้นะครับ ผมบอกเลยว่าจากประสบการณ์ผมเนี่ยกว่าที่ผมจะสามารถเอา Rudiment หรือว่าลูกส่งอะไรเนี่ยมาใช้จริงได้โดยที่ผมไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าผมใช้ออกมาเนี่ยมันต้องใช้เวลาฝึกนานแล้วก็ใช้ความพยายามกับความอดทนมากๆนะครับก็อยากให้ทุกคนใจเย็นแล้วค่อยๆซ้อมนะครับไม่ต้องรีบ แล้วถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้หรือว่าทักเข้ามาใน IG ผมได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากฝากทุกคนอย่าลืมกินผักเยอะนะครับ บ๊ายบาย เย้